นี่บ่วันเมื่อยจนว่าขาสั่น โอ้ยจังแม่นว่ายากยากนะ คือเกิดตั้งแต่ปัญหาแต่มันคือว่าเกิดเหตุในพ่อได้แก่
อ่า
บ่มีเวลาว่าง บ่มีเวลาว่างดอก
ให้ไปสีเหลืองเรืองฤทธิ์ได้ไปหนึ่งแต้
บ่มีเวลาว่าง
ม
ใครเขาบอกว่า
เราจะแข่งกันนะคะแมตช์ละสิบลูกนะแตกไปแล้วหนึ่งลูกนะ เอาห้าเหรออ่านักกีฬาขอห้าเขาเหนื่อยเอาแมตช์ละห้าลูกแมตช์ละห้าลูก
ยามมีเวลานั่น
อ่า
ยามมี
สีเหลืองนำไปแล้วหนึ่งแต้ม เอ้ยพี่อ้นกับพี่เกรซเข้าขากันดีมากอ่าโยนไม่โยนโยนไม่โยน
ก็ย่านคนตามมาเห็น
สีเหลืองสองแต้มสีเหลืองสองแต้
ย่านอาจารย์ นำมาเห็น
ม สีเหลืองสองแต้มครับผมสีแดงเปลี่ยนตัว
กันได้เห็นหน้า
อ่าลูกที่สามกำลังไปว้าย ซ้อมกันก่อนซ้อมกันก่อน
พี่น้อง ยามอาจารย์ส่วนพยายามพี่น้องยกมือพ้อง
อ่าหนึ
น้องบ่มี่เวลายามได้เบิ่ง
ง สอง
ยามได้เบิ่งหนังฟังเพลงแซ่บกันเก่งเป็นไฟไหม้ปิ้ง ให้อธิษฐาน
ตอนนี้อยู่ที่แต้มเท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็นเลย สีเหลืองได้สองแต้มสีแดงได้หนึ่งแต้มสองหนึ่ง
เวลา ย่านได้ไปซื้อให้อยู่ตลาดเช้าที่เธอ
อ่าโยนไม่โยนโยนไม่โยนโอ้โหหลอกล่อดีมากทีมนี้ ไม่แตกแอมตัดสินไม่ได้จ้ะ อ่าทีมพ่อบ้านสู้กับทีมมนุษยชน
บ่มี
ทีมพ่อบ้านโอ้โหหลอกล่อมันเป็นมุกมันเป็นมุก มุกของพ่อบ้านเอง อ่า อ่าเป็นการหลอกล่อคู่ต่อสู้นะคะเมื่อกี้ โอ้ยหลอกล่อบ่อยจังอ่ะบ่อยจัง ฮึบฮึบโอ้ยมือเหนียวมากทีมสีเหลืองเหนียวมากอาบน้ำหรือเปล่าคะ โอ้ยไม่แตกลูกนี้เหนียวเป็นพิเศษนะคะ เหนียวเป็นพิเศษ อ่า ทีมพ่อบ้านสู้เขาสู้เขา ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยผ้าขาวม้าเนี่ยธีมคริสต์มาสนะคะห่อมาเพื่องานคริสต์มาสโดยเฉพาะ เฮ้ยเฮ้ย อ่าพ่อบ้านเริ่มเข้าขากันเรียบร้อย เหนียวแน่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยพี่เกสกับพี่อ้น สุดยอดมาก โอ้ยจะได้กินกันไหมเนี่ยคืนนี้จะได้เลี้ยงกันไหมเนี่ย อันนี้ก็หลอกล่อเขาดีเหลือเกินหลอกล่อบ่อยเหลือเกิน โอ้ยเปลี่ยนลูกใหม่ดีไหมไม่แตกสักที โอ้โห ร้ายกาจมากไม่แตกลูกนี้เหนียวมากเปลี่ยนลูกเลยเปลี่ยนลูกเลย ไม่แตกสักทีเปลี่ยนลูกไปเลย น่าเห็นไหมขนาดคุณโอ๋โยนมันยังไม่แตกเลยลูกนี้โอ้ยอย่ามาโยนใส่กรรมการ อ้าวใช้มุกหลอกล่อเหมือนกันใช้มุกหลอกล่อเหมือนกัน อ้าวไป เฮ้ยเฮ้ย ออกหรือเปล่าไม่ออกใช่ไหม สามหนึ่งสามหนึ่ง สามหนึ่งมีเส้นออกไหมอ่ะทีมงานอ่ะมีเส้นออกไหมน่ะ เอาออกว่างั้นออกครับผม เป็นสามสอง สามสองครับ อ่า โอ้ย ออกหรือไม่ อยู่ในเส้นหรือออกจ๊ะ มาเอามานี่ละ เอาออกนะ อ๋อมันโดนผ้าแล้วเขาบอกว่ามันโดนผ้าแล้ว อ้าว สี่สองสี่สอง อีกหนึ่งลูกเก็บ อีกหนึ่งลูกเก็บ กรรมการดูแทนพิธีกรด้วยนะเนี่ย สีเหลืองชนะ สีเหลืองชนะสีแดงสีเขียวรอเข้าต่อไป สีเหลืองสีเหลืองเรืองฤทธิ์ สีแดง แซงทางโค้ง สีแดงแซงทางโค้งแพ้สีเหลืองไป ห้าต่อ สอง อ่าสีเขียวเตรียมพร้อมดูเส้นออกว้าย ดูเส้นออกแม่นมากดูดิ อ่า ประเดิมลูกแรกไปเรียบร้อยเฮ้ย สีเหลืองแพรวพราวมาก หนึ่งศูนย์สีเหลืองได้เกมได้แต้มไปหนึ่ง สีเขียวเราก็ใช่ย่อยเหมือนกันเอาคืนได้ตีไข่แตกหนึ่งเท่า
มาในโลกเพื่อซอยคนพ้นโศกเพราะโลกถูกแสงสา ทรงฮักเอาคนบาปคนของโลกเป็นบาปจนเกิดศาสนา
น้ำบัตรกับพี่โอ
ยอมแม้นว่าต้องตายฮักเอาความตายถือทำลายพระบิดา ที่ทรมานคนตายคือว่าสามบันไดขึ้นให้ชาวโลกานั้น
สองสองอ้าวสองเท่ากันสองเท่ากัน สองเท่ากันอ้าวโอ้ยพี่โอทำไมทำอย่างนั้น สามสอง สีแดงได้สาม โอ้ยสี่สองอีกหนึ่งลูกเกม อีกหนึ่งลูกเกมพี่โอเหนียวเหนียวหน่อยเหนียวเหนียวหน่อยอย่าสู้น้องอ้น โอ้ พี่โอ๊ตไม่เกรงใจกันเลยไม่เกรงใจพี่โอเลยอ่ะ ศึกสายเลือดของเราจบไปแล้วนะคะเสี่ยวอ้นชนะเสี่ยวโอไป ห้าสอง โอ้ต่อไปเราจะเปิดฟอร์เต้นรำนะคะ ไม่
ไม่ได้นมัสการแล้วกันบ่
อ่ะเราจะไป อ่ะเราจะไปวอลเลย์บอลเลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลาทีมงานของเราบอกว่าไปวอลเลย์บอลเลยว่างั้นอ่ะวอลเลย์บอลสีแต่ละสี อ่ะไม่เป็นไรเราไปเล่นนอกรอบลูกไป